อ่านก่อนใครได้ที่เพจทานุกิมังงะ เว็บสำหรับคนชอบอ่านมังงะ มันแข็งแกร่งกว่าวิญญาณอาฆาตที่เจอเมื่อกี้เยอะเลย คนที่อยู่ในตู้นั้นคงไม่รอดแล้ว งั้นในมิติฝันร้ายนี้ศัตรูหลักของพวกเราก็คือไอตัวที่ไม่มีหัวงั้นหรอ อ๋อ ใช่ เรียกมันว่าปีศาจก็ได้ ฉันขี้เกียจจะอธิบายแล้ว ถ้ารอดออกจากรถไฟนี้ไปได้ ค่อยว่ากัน ไอตัวที่ไม่มีหัวนั่นน่ะคงเริ่มฆ่าคนแบบสุ่มแล้วล่ะ งั้นพวกเราไม่ควรอยู่ในตู้โดยสาร ไปหลบที่ทางเดินระหว่างตู้โดยสารกันดีกว่า จากที่ผมสังเกต วิญญาณอาฆาตจะอยู่ในตู้โดยสารที่มันขึ้นมา ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปที่อื่นเลย ถ้าปีศาจที่คุณพูดถึงเป็นแบบนั้นจริงๆ ทางเดินก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย <laughs> นายพูดถูก ฉันนะว่านายมีแววนะ พอออกไปข้างนอกแล้วมาอยู่กับฉันไหม ฉันชอบเด็กผู้ชายที่ฉลาดน่ะ <laughs> สมองของเจ้าเด็กนักเรียนนี่มีประโยชน์ดีจริงๆ ฉันจะให้เงินเดือนนายเท่านี้เลย เดือนละสองแสนหยวน <laughs> จริงเหรอครับ เยี่ยมไปเลย ปล่อยให้เขายืนอยู่คนเดียวก็พอแล้ว ถ้าเกิดมีอะไรแปลกๆขึ้นมา ก็ให้มัน ถึงสถานีทรอยดีแล้ว เฮ้ยเชี่ย ต้นกำเนิดโรคระบาด ไม่ใช่ว่าถูกขังอยู่ในเขาวงกตแล้วเหรอ ต้นกำเนิดโรคระบาด ปีศาจโรคติดต่อ ระดับภัยพิบัติ ถูกขังอยู่ในเขาวงกต ปรากฏตัวในฐานะคนจร ที่เมืองดีทรอยต์ สหรัฐอเมริกา ปัจจุบันควรจะถูกกักขังอยู่ กฎของการฆ่า ไอทุกๆ สิบ วินาที ปล่อยเชื้อโรคทุกชนิดในโลก ในรัศมี ยี่สิบ เมตรรอบตัวปีศาจ ถ้าสูดเชื้อโรคเข้าไป ร่างกายก็จะถูกโรคภัยรุมเร้า และตายภายใน สาม วัน ฉันไม่มีหน้ากากเหลือแล้ว ฟังคำสั่งฉันนะ ปิดปากปิดจมูก กลั้นหายใจ ห้า วินาที ตาแก่ที่อยู่ข้างหลังนั่นก็เป็นปีศาจหรอครับ เอ่อ ฮะ ปีศาจระดับรุนแรง โลลิต้า อำมหิต ปีศาจระดับรุนแรง ยายเด็ก ปีศาจระดับรุนแรง ผู้สูญเสียญาติ แม่ แม่ ไม่ใช่ สามตัวสี่ตัว มีปีศาจขึ้นมาแล้วสี่ตัวพร้อมกัน คุณ ผมมีวิธีที่อาจจะหนีออกไปได้ วิธีอะไร ฮะ รีบบอกมาสิ บอกมา ผมขอยืมร่างกายของคุณได้ไหมครับ ว่าไงนะ ผมมีหนึ่งวิธี แต่ต้องยืมร่างกายของคุณ แบบนี้พวกเราถึงจะมีโอกาสรอดออกไปด้วยกัน แกไม่ได้โกหก ไม่มีปัญหา ว่ามา ต้องทำอะไร นี่ เกิดอะไรขึ้นแก แก ได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ แกจะเป็นปีศาจได้ยังไง ฮัลโหล โก๊ตฉันเองนะ จริงๆแล้วฉันอยากจะบอกนายหลังจากที่ฉันประชุมเสร็จอะแต่คิดไปคิดมาบอกนายก่อนจะดีกว่า มีอะไรก็รีบๆบอกมาเลยครับ เมื่อคืนมีผู้ตรวจสอบที่ขึ้นรถไฟปีศาจที่ชื่อว่ารถไฟรูเยแล้วก็หนีรอดออกมาได้ รถไฟปีศาจขบวนนี้จะวิ่งผ่านสถานที่ต่างๆทั่วโลกแล้วก็ดึงดูดปีศาจให้ขึ้นรถไฟมา เออ ร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอแล้วพวกคุณจะทำยังไง บ้าจริงคิดว่าไปหม่าวจะอยู่ไม่ได้ถึงหนึ่งวันด้วยซ้ำแต่ดันรอดมาได้แถมยังลงจากรถไฟที่สถานีปลายทางด้วย ครั้งหน้าต้องแก้ไขกฎไม่ให้เกิดช่องโหว่แบบนี้อีก ต้องจัดประชุมนานาชาติเพื่อหารือเรื่องนี้กันน่ะฉันวางก่อนนะถ้ามีอะไรใหม่จะบอกนายทันทีโอเคครับ ประชุมนานาชาติแสดงว่าหน่วยพิเศษรู้เรื่องรถไฟเร็วกว่าที่ฉันคิดฮะ อืม แต่พวกเขายังไม่รู้ว่าจะจำกัดปีศาจยังไงหรือไม่ก็อาจจะ ในความเป็นจริงไม่ใช่แค่เมืองเจียงระบบการขนส่งสาธารณะทั่วโลกมีคนใช้บริการมากมาย ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็เป็นไปไม่ได้ที่จะปิดมันทั้งหมดต่อหน้าสาธารณชน ถ้าหยุดให้บริการแค่หนึ่งวันก็ส่งผลกระทบร้ายแรงแล้วไม่ต้องพูดถึงเรื่องหยุดยาวเลย อีกอย่างหน่วยงานพิเศษทั่วโลกแค่เรื่องขั้นตอนก็คงจะเถียงกันอีกนานนะ ในอีกแง่หนึ่งก็คือพวกเขารู้ว่ารถไฟหรูเหย่อันตรายมากแต่ไม่มีใครอยากจะรับเผือกร้อนชิ้นนี้ เฮ้ รถไฟหรูเย่ปรากฏตัวออกมาหลายเดือนแล้ว ตำนานเมืองรถไฟผีสิงข้ามมิติแหล่งข่าววงในเผยเคยเห็นมาหลายเดือนก่อน เป็นไปได้ยังไงดูเหมือนว่าฉันต้องไปดูซะหน่อยแล้วว่ามันยังอยู่ในการควบคุมของฉันหรือเปล่า ไม่รู้สถานการณ์ในรถไฟแล้วยังให้คำใบ้แบบคลุมเครืออีก น่ารำคาญจริงๆเมื่อคืนที่ฉันหลับไปแล้วมันก็น่าสงสัยเพราะฉันยั่วโมโหสมุดบันทึกเมื่อวานหรือเปล่า แต่มันน่าจะรู้ว่ายังไงฉันก็ไม่ทำร้ายมัน มันต้องการอะไรกันแน่ เมื่อคืนฉันหลับไปแล้วแกทำอะไรเหรอ ฮะแค่อยากแก้แค้นหรือว่ามีอย่างอื่น เออ แกล้งตายตอนนี้ฉันอยากเข้าไปในรถไฟหรูเยคงไม่มีปัญหาใช่ไหม กรุณาซื้อตั๋วและขึ้นรถไฟที่สถานีจากนั้นก็เข้าสู่รถไฟ อย่างที่ฉันคิดอย่างน้อยก็ยืนยันแล้วว่าปีศาจตัวนี้มีบางส่วนที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของฉัน ห้องประชุมหน่วยพิเศษ จากข้อมูลที่ผู้ตรวจสอบไปมาให้ไว้ สถานีแรกของรถไฟรูเยก็คือสถานีเมืองเจียง หน่วยพิเศษเมืองเจียงควรจะจัดตั้งทีมสืบสวนฉุกเฉินเพื่อจัดการกับรถไฟรูเย เห็นด้วย ฉันได้รับรายงานแล้วว่าต้นกำเนิดโรคระบาดจากดีทรอยต์ได้เข้ามาในเขตของเราแล้ว ฉันขอให้ดีทรอยต์รีบนำต้นกำเนิดโรคระบาดกลับไป และกักขังมันไว้ ช่วยเข้าใจหน่อยที่มันหนีออกมาได้ก็เพราะรถไฟรูเย รถไฟรูเยเป็นปีศาจของที่ไหน ที่นั่นก็ควรจะรับผิดชอบ อีกอย่างมีข่าวลือว่ารถไฟรูเยปรากฏตัวครั้งแรกที่เมืองเจียงมาหลายเดือนก่อน ส่วนที่อื่นๆเพิ่งจะเจอความผิดปกติเมื่อคืนนี้
ในเมื่อจัดประชุมกันระดับโลก ท่านรัฐมนตรีคงคิดว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับทุกคน แล้วทำไมถึงให้เมืองเจียงสืบสวนเรื่องนี้เพียงลำพัง ขอโทษนะ ผมว่ามันไม่สมเหตุสมผล แล้วก็ไม่ยุติธรรม
พอได้แล้ว อย่าทะเลาะกัน เคอร์ตัน รัฐมนตรีหน่วยพิเศษส่วนกลาง จากสถานการณ์ปัจจุบัน ปีศาจบนรถไฟหรูเยจะไม่อยู่บนรถไฟตลอด มันจะลงจากสถานีรถไฟแบบสุ่ม เพราะงั้นพวกเราถึงต้องรีบกำจัดมัน ขอโทษนะคะ ไม่ว่าเราจะไม่อยากทำ แต่ฉันนึกไม่ออกจริงๆ ว่าจะใช้ของพิเศษอะไรจัดการมันได้ ผู้รับผิดชอบเมืองเจียง ถ้าพวกคุณมีวิธีก็รีบจัดการมันซะ พวกเรายังยุ่งอยู่กับการจัดการปีศาจในประเทศของตัวเอง ฉันไม่อยากให้ปีศาจจากที่อื่นมาโผล่ในเมืองของฉัน
รถไฟเป็นระบบขนส่งสาธารณะที่สำคัญที่สุด และใช้กันทั่วโลก หยุดให้บริการชั่วคราวยังพอทำได้ แต่เราไม่สามารถหยุดมันตลอดไปได้
ก็ในเมื่อสถานีแรกของรถไฟหรูเหยก็คือเมืองเจียง เมืองเจียงก็ควรจะจัดการ นี่ไม่ใช่กฎระหว่างประเทศหรอกหรอ การประชุมทางไกลครั้งนี้ไม่มีความจำเป็นเลยด้วยซ้ำ เห็นด้วย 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 ฉันก็เห็นด้วยค่ะ
กลุ่มที่ปรึกษาคิดหาวิธีได้แล้ว ในเมื่อพวกคุณไม่อยากจะช่วย พวกเราก็จะจัดการเอง
วิธีอะไรครับ
ฉันจะให้พระเจ้าขึ้นรถไฟ
อ๋อ เอี่ยมาล้อเล่นสิ พระเจ้าน่ะขยับไปไหนไม่ได้ เราจะให้ขึ้นรถไฟได้ยังไง ยิ่งไปกว่านั้น ใครเข้าใกล้พระเจ้าก็จะต้องตาย แม้แต่ปีศาจก็เช่นกัน วิธีนี้มันงี่เง่ามาก คิดออกมาได้ยังไงกัน ใช่แล้ว ไม่มีทางทำได้หรอก
<laughs> ทำไมจะเป็นไปไม่ได้กันล่ะ เราได้จำกัดพระเจ้าด้วยการใช้ไฟฉายย่อขนาดแล้ว ทำให้เราได้ย่อขนาดของมันได้ แล้วให้ผู้ตรวจสอบส่งไปที่รถไฟหรูเหย
ใช่แล้ว ตามที่ผู้ตรวจสอบไปมาได้พูดไว้ สิ่งประหลาดบนรถไฟจะไม่โจมตีกันเอง จึงไม่น่าจะเป็นกังวลมาก ชัดเจนแล้วว่ารถไฟหรูเยมีกฎอะไรบางอย่างที่ใช้ควบคุมปีศาจ ถ้าพระเจ้าขึ้นไปบนรถไฟเราก็ไม่ต้องกังวลอีก ไร้สาระ เข้าใกล้พระเจ้าในระยะร้อยเมตรก็ตายแล้ว ไม่ใช่ว่าเมืองเจียงมีผู้ตรวจสอบคนหนึ่งที่กำลังโด่งดังอยู่งั้นหรอ งั้นก็ให้เขาทำสิ
ก่อนอื่น รถไฟหรูเยจะเป็นต้องใช้ปีศาจอื่นเป็นเครื่องมือ พวกคุณคิดว่าพระเจ้าจะลงมือกำจัดรถไฟหรูเยอย่างนั้นหรอ บางทีรถไฟหรูเยอาจจะเป็นแค่พาหนะสำหรับมันก็เท่านั้น กฎของทั้งสองอย่างนั้นไม่ได้ขัดแย้งกัน แน่นอนว่าทุกอย่างจะต้องลองทำถึงจะรู้ผล คนที่เราเลือกให้ทำภารกิจนี้ก็คือคนที่คุณพูดถึง จริงสิ ผมขอเตือนทุกคนเอาไว้หน่อย ก่อนหน้านี้ที่เมืองเจียงนะมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวซึ่งเกิดจากพระเจ้า จากการวิจัยของเราอาจจะเป็นไปได้ว่ากฎบางอย่างของพระเจ้าอาจจะสมบูรณ์แล้ว
เอาล่ะ หัวหน้าคังผิง หน่วยพิเศษส่วนกลางจะไม่ยอมปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปเฉยๆ วิธีนี้ก็น่าสนใจ ให้แต่ละเมืองส่งผู้สังเกตการมาหนึ่งคน แล้วตั้งหน่วยสืบสวนลับขึ้นมา เริ่มจากค้นหากฎของมันก่อน แล้วก็ค่อยวางแผนปฏิบัติการ ถ้าหากมีสิ่งใดประหลาดที่ถูกจำกัดอยู่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง ปรากฏตัวขึ้นบนรถไฟ หน่วยงานพิเศษของพื้นที่นั้นก็มีหัวหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือด้วย มีใครมีปัญหาอะไรไหม ฉันเห็นด้วย เห็นด้วย เห็นด้วย ผมก็ไม่มีปัญหา
อืม เดาถูกจริงๆ
เมื่อไม่นานมานี้มีการพบเห็นวิดีโอ ซึ่งคาดว่าถูกสร้างขึ้นมาจากเอฟเฟกต์พิเศษ หรือโดย เอ ไอ หลุดออกมาจากบริษัทภาพยนตร์ ขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนก ช่วงนี้ เอ ไอ พัฒนาไปเร็วมากเลยนะ หางานทำยากขึ้นทุกวัน นี่มัน เอ ไอ เหรอเนี่ย ผู้กำกับคนนี้เอาเปรียบเกินไปแล้ว ลดคุณภาพงานแบบนี้ไม่ได้เลยนะ หืม ฉันจะเข้าไปในรถไฟหรูเย อืม ต้องไปที่ห้องคนขับก่อน ตอนที่ฉันเขียนเรื่องนี้ ฉันตั้งใจติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ทั้งทั่วขบวน แสบๆหลังคอฮะ ถ้าฉันจะดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังก็คงเป็นไปไม่ได้ กฎก็คงไม่ให้ฉันฉวยโอกาสแบบนั้น คงต้องอยู่ให้ครบหนึ่งวันก่อน แล้วก็ดูว่ากล้องวงจรปิดของวันนี้มีปัญหาอะไรไหม กฎของรถไฟรูเย ถ้ามีตราประทับตั๋วปรากฏขึ้นที่หลังคอ มนุษย์จะสูญเสียตัวตนและกลายเป็นตั๋วรถไฟ วิญญาณอาฆาตคือผู้โดยสาร เมื่อวิญญาณอาฆาตลงจากรถไฟ มันจะสุ่มเลือกมนุษย์ให้ลงไปด้วย รถไฟรูเยจะสุ่มดึงดูดปีศาจที่สถานีต่างๆ ปีศาจก็คือพนักงาน วิญญาณของคนที่ปีศาจฆ่าก็จะเป็นคะแนนตำนาน และคะแนนความดีความชั่วก็จะเป็นของหยวนเจินซือ วิธีเอาตัวรอด ดึงตราประทับที่หลังคอออก เปลี่ยนจากสถานะตั๋วให้เป็นผู้โดยสารถึงจะลงจากรถไฟได้ คุณอยู่นอกเหนือกฎ สามารถทำอะไรก็ได้ โปรดเชื่อมั่นในปีศาจที่คุณสร้างขึ้นมา อืม แล้วทำไมถึงมีตราประทับบนหลังคอฉันล่ะ?
สามชั่วโมงต่อมา อย่าฆ่าฉัน ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยฉันที พวกแก ฉันจะสู้กับพวกแกเอง นี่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  เฮ้ย อ่าอ่า นี่นี่นี่ อืม ฉันเข้าใจแล้ว มนุษย์ที่ขึ้นรถไฟตามปกติ ไม่ มันดูแปลกๆ แต่เธอก็น่าจะปลอดภัย อย่างน้อยก็สองชั่วโมง ความผิดปกติแบบนี้มักจะเกี่ยวข้องกับปีศาจ วิญญาณอาฆาต ไม่น่าจะพาเธอไปง่ายๆนะ ช่างมันเถอะ ไปดูด้วยตาตัวเองจะดีกว่า ถ้ามีคนบริสุทธิ์เข้ามาพัวพัน ก็คงจะเป็นเรื่องวุ่นวายน่าดู เฮ้ย หวัดดี คนละขั้วกับคิวปิดในตำนานเลยนะ นายแข็งแกร่งจัง อืม ยิง บ้าเอ้ย คุณทำให้คิวบิดตกสวรรค์สนใจ คิวบิดตกสวรรค์จะแกล้งคุณ เฮ้ย หอมันทะลุมาได้ ลูกศรของคิวบิกตกสวรรค์ คิวบิกมีความสามารถในการควบคุมความรักของคนที่โดนลูกศร ไม่ว่าจะเป็นใครหรือมีความสามารถอะไรก็ไม่สามารถต้านทานได้ ไม่มีมนุษย์หรือว่าพระเจ้าคนไหนที่หลีกเลี่ยงมันได้ อ้า หา โดนแล้ว ไม่มีอะไรผิดปกติ อืม ยังไม่ตาย หัวใจก็ยังปกติ ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับหัวใจปีศาจหรือเปล่า เออ รถไฟหรูเยคอยดูปีศาจตัวนั้นเอาไว้ ถ้ามันลงจากรถไฟที่สถานีไหนให้บอกฉัน รับทราบ ถ้าตามพลังของลูกศรคิวบิก ฉันจะต้องตกหลุมรักมนุษย์คนแรกที่ฉันเห็น ฉันต้องใช้ยาการุณยฆาตของพิเศษของหน่วยพิเศษ นั่นก็คือ นักเรียนคนนั้นใช่ไหมนะ เผื่อไว้ก่อนก็แล้วกัน ถ้าไม่ใช่ปีศาจแบบปีศาจเพื่อนบ้าน หรือสถานพยาบาลมนุษย์ ฉันก็คงไม่ติดอยู่ในวนลูป อายุไขลบหนึ่งเหลือเก้าสิบเก้าวัน เอ้ย ช่างเรื่องคิวบิดเถอะ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ฉันต้องหาสาเหตุที่ทำให้รถไฟหรูเยมีตัวตนก่อนที่ฉันจะสร้างขึ้นมา เริ่มจากนักเรียนหญิงคนนั้น ตอนที่ฉันป่วยหนักแล้วลูกชายของฉันกลับมาดูแลฉัน ฉันมีความสุขมากๆ แต่ฉันก็ไม่คิดเลย ว่าแค่ไม่กี่วันเขาก็ทนแรงกดดันจากฉันไม่ไหว เขาเอาผ้าห่มหนาๆมาปิดหน้าของฉัน จนฉันขาดอากาศหายใจ
เขาทำแบบนั้นได้ยังไงกัน ฮะ นายเป็นใครน่ะ รีบหนีไป มันอันตราย ไปไปชิวชิว
เธอไม่กลัวหรอ
หืม นายถามฉันหรอ
แล้วเธอจะให้ฉันถามวิญญาณอาฆาตข้างๆเธอหรือไง
เออ
เธอขึ้นรถไฟมาได้ยังไง
เอ๊ะ ก็เดินขึ้นมานะ
อืม เมื่อกี้ฉันสังเกตเห็นคนบนรถไฟหลายคน กับฉันแล้วก็คนอื่นๆ ปรากฏตัวบนรถไฟแบบไม่ทันตั้งตัว มีแต่เธอที่ขึ้นมาเหมือนกับวิญญาณอาฆาตพวกนี้ ที่ขึ้นรถไฟโดยการเดินน่ะ
มีแค่ฉันคนเดียวเหรอ หรือว่า หรือว่าฉันตายไปแล้ว ฉัน ฉันเคยอ่านตำนานเมือง มีบางเรื่องที่คนตายแล้วแต่ไม่รู้จักตัวตนของตัวเอง
พอเธอ เธอยังมีชีวิตอยู่ แต่ประสบการณ์ของเธอพิเศษจริงๆ เพราะงั้นตอนนี้เธอควรคิดให้ดีๆก่อนที่จะขึ้นรถไฟ ไม่สิ ลองนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ว่าวันนี้มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นบ้างไหม
อืม ตื่นนอน กินข้าว ไปโรงเรียน เลิกเรียน กินข้าว นอน ไม่มีนะ
หา งั้นเธอลองดูในกระเป๋าว่ามีอะไรแปลกๆบ้างไหม
อืม หา ตั๋วเที่ยวเดียว
มันนั่นแหละ คงจะเป็นปีศาจหรือไม่ก็ของที่ปีศาจสร้างขึ้น
ฉันซื้อตั๋วจากเมืองหยุนไปหลิงเหลิงแท้ๆ ทิ้งทิ้งมันไปเหอะ
ถึงเธอจะทิ้งมันไป มันก็จะกลับมาอยู่ในมือเธออยู่ดี
อะแล้วแล้วฉันควรทำยังไง
มีวิธีหนึ่ง ฉีกมันทิ้งซะ แต่เธอต้องทำเอง ฉันช่วยเธอไม่ได้นะ ขอเตือนไว้ก่อน การทำลายของแบบนี้ก็เหมือนกับการพนัน จะมีโอกาสที่เรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้น ฉะนั้นจะทำหรือไม่ทำ เธอก็ตัดสินใจเอง
ไม่ อย่าพาฉันไป ขอร้องล่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยเอ้ย ฉันไม่ลง ฉันทำไม่ได้ ฉันอยากจะถามอะไรหน่อย ที่ฉันปลอดภัยอ่ะ มันเป็นเพราะมีตั๋วใบนี้ใช่ไหม หรือว่า ถ้าฉันนั่งไปจนถึงสถานีปลายทาง ก็คงจะลงได้อ่ะ
บางทีคนทั่วไปแทนที่จะเสี่ยงก็แค่หวังลมๆแล้งๆว่าทุกอย่างจะจบลงอย่างสวยงาม แต่นี่ก็เป็นเรื่องปกติ เพราะคนที่อยู่ในกฎการฆ่าไม่ใช่ฉัน เธอพูดถูก ตอนนี้ตั๋วใบนี้ก็เหมือนเครื่องรางของเธอ โชคดีแล้วกัน
อืม
ตั๋วใบนี้น่าจะมาจากเครื่องที่เชื่อมต่อกับระบบขายตั๋วในสถานีรถไฟ ตั๋วเที่ยวเดียวทุกใบก็เหมือนกับตั๋วธรรมดา แต่พอขึ้นรถไฟ ปลายทางจะกลายเป็น ไม่ทราบ แบบนี้แม้แต่หน่วยพิเศษก็ตรวจสอบยาก ผู้หญิงคนนี้คงไม่ใช่คนบริสุทธิ์คนแรกที่ตกอยู่ในกฎ และตอนนี้เธอก็ยังเป็นคนบริสุทธิ์อยู่หรือเปล่า ก็ไม่มีใครรู้ ตำนานเมือง รถไฟผีสิงข้ามมิติ แหล่งข่าววงในเผย เคยเห็นมาหลายเดือนก่อน ปีศาจสองตัวอยู่ร่วมกัน หมายความว่ารถไฟหรู่เหยช่วยแล้วก็ให้ที่ซ่อนกับมัน แบบนี้ก็ยิ่งคาดเดากฎและจุดอ่อนของมันได้ยากขึ้น แต่ในเมื่อมันเกี่ยวข้องกับระบบขายตั๋ว งั้นก็แสดงว่าระหว่างที่เธอลงจากรถไฟจนถึงตอนที่แตะบัตรออกจากสถานี ก็ยังมีโอกาสที่จะหนีรอด นี่กลัวว่าฉันจะลงจากรถไฟหรือไง หืม ฉันช่วยหามนุษย์คนอื่นมาให้ได้นะ ไม่ ไม่เป็นไร ฉันขออยู่บนรถไฟขบวนนี้ตลอดไปจะได้ไหม คงจะไม่ได้ ไม่อยากแก้แค้นลูกชายหรอ จริงๆแล้ว ฉันไม่โทษเขาหรอก คนป่วยนานๆ ไม่มีลูกหลานคนไหนไม่ลำบาก ฉันก็เข้าใจ ความจริงทำให้เขาเผยด้านมืดของตัวเองออกมา ถึงฉันจะโกรธ แต่ฉันก็ยังเป็นแม่ของเขา งั้นหรอ แต่ถ้าฉันถูกทรยศ ถึงแม้จะถูกฆ่าตาย แต่ฉันก็จะไม่ปล่อยมันไปง่ายๆแน่ ถึงสถานีปลายทางแล้ว ถึงสถานีปลายทางแล้ว การเดินทางรอบโลกสิ้นสุดลงแล้ว ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านลงจากรถไฟโดยสวัสดิภาพ
เอ้ยถึงแล้วเหรอ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนนะ รีบลงไปกันเถอะ
อืม ฉันจะเดินตามหลังเธอเอง เฮ้ย แย่แล้ว ฉันคิดผิด โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ